นี่คือหมู่บ้านเผ่าตองเหลืองพระจันทร์ เบิ่งหาพระแพทย์ก่อน อืม โอ้กินไปยังพระแพทย์เนี่ย กินคนเดียวเลย นี่แซ่บให้นี่ นั่นนะ แซ่บอร่อยอร่อย <laughs> จุบจุบัวอยู่ผู้เดียวเนี่ยกินมักฟักตีแกนมักฟักท้อง
อาเท่าไล่เติมกันเลย
เออเท่าได้เหรอ
อืม แต่มันเจ็ดสิบแปดสิบ
ได้อยู่มั้งเจ็ดสิบปลายแปดสิบเนี่ย
สมัยนั้นเขา เฮ็ด สั่งของคนอยู่น้ำพุน
เห็นแล้วแล้วอันบ่
อืมเห็นเลยนะ ยัง
อ๋อ
โอ้ฝากแก่หลายเติบมันมา
เห็นเห็นตัวหนึ่งแก้แล้วเนาะ
อืม เขาเอารถจังรถหุ่มก็มานอนอยู่บ้านแล้วมันไป พ่อเขาเขา
อืม
นั้นมันมีสินมีเสือ
นุ่งยังสนะ
อ้าวกระปะ
ปลาบดโต้เนี่ย
นั่งนี่นี่อืม
วะ
อืม
ตะกี้นั่นนี่
อืมนี่เลย
เออบุญเครื่องนุ่งกันบ่
อืมมันมีหอนเครื่องนุ่งเลย
ตอนจะให้หลานเท่าเราบ่
อืม
เออ
นุ่งคนนี้
หักเท่าแล้วเนาะเนาะ จักปีฮอตฮอตสิบปีแล้วบ่
ตั้งแต่ ก้นตั้งแต่ หานของคนย้ายไปอยู่น้ำพูนออกจากเมืองนานนะ
เออ
แล้วไปอยู่น้ำพูนตั้งอยู่น้ำพูนมันจักปีมนี่นะ
โอ้
แล้วมันนี่อ้ายย้ายจากน้ำพูนไปอยู่หลักแสนนั่นนี่น่ะ
เออเออ โอ้ตะกี้บ่มีเครื่องนุ่งสำเนาะ
เออมีกันส่งขาดส่งจำยี่
เออพอ
สินค้าสินนั่น
เครื่องเทิงนี่ก็บ่มีนุ่งกันเนาะปะนมไปอยู่นี่
เสือเออเสือปะนมเสือก็เสือขาด
อ๋อ
มันนี่มันมั่งนี้
สลีเห็นนุ่งเครื่องแล้วนั่นเข้ารุ่นเก่าตะกี้แท้ๆเด้อเนาะ
ตะกี้
เข้าจะเฮ็ดในเมืองเหรอเนาะ
อืม
นี่
นุ่งเปลือกไม้พวก
เมืองอีเหตุ
เออรุ่นเปลือกไม้พุ่นเด้อเนี่ย
อืม
น่ะ โอ้ ตะกี้บ่เห็นเครื่องนุ่งซุ่มพอล่ะบ่สนยังแล้วเนาะ กันแต่บ่แม่นเซาหลีเนาะ
ที่แห่มองบ่เห็น
นี่
มั่งนี้เกิดมั่งนี้
สลีบ่ได้บ่ได้ปะไปตี บ่ได้นุ่งเครื่องปะโปไปตี
บ่บ่ได้ปะ นุ่งเครื่องนุ่งโซ่นุ่งสิ้น
เออ
บ่ได้ปะ
อ่านว่าเรื่องสมัยลายนี่เป็นนี่
อืมอืมอืม
ก้อนเออ
อ๋อ
ไปเห็นมันนี่บุกมันนี่
อืม
ถ้ามันยาวขนาดนี้บุกครึ่งนึง กินแล้วครึ่งนึงบ่บุก
อืม
กินเบิดแล้วก็ปะไว้ยางยางมั่งแล้วก็บุกมั่ง
เออตะกี้เด้เนาะ
อืม
ยังมันนะ
อืม
สมัยตะกี้บ่ว่าแล้ว ต่อเนี่ย กินข้าวเนี่ย กินแล้วกินแล้ว โอ้พระจันทร์ก็กินข้าว โอ้ข้าวกับยัง ไข่ โอ้ มีผู้เฒ่าผู้หนึงเนี่ยเป็นสองคน เฒ่าจันกับเฒ่าอันนี้นี่ เฒ่าจันกับไอ้เฒ่าแขด เฒ่าล่าอยู่นี่นะ บ้านเผาตองเรื่อง วิถีชีวิตเกียมจะได้เงินมากแล้วเนาะเนี่ย ก็นั้นเขาก็เฮ็ดเหมือนมาปลูกแล้วเนี่ยกำลังปลูก กำลังปลูกสิแล้วแล้ว สร้างก็เหมือนสร้างเพิ่นก็มางมอยู่นี่ พี่น้องเผาตองเรื่องปัจจุบันเหลือสิบเก้าคนเนาะ ผู้เฒ่าผู้แก่ผู้นุ่มผู้หน่อย เพิ่มเติมผู้นึงเป็นเคยเนี่ย เนี่ยผู้นี้นี่เคยเผาตองเรื่องเป็นคนเราลุ่มนี่แหละแต่เพิ่นมาเอาเมียเผาตองเรื่องก็ดี เป็นแหงซอย คือเบาไหล กินข้าวแซ่บจันนะ ตะกี้เข้าเราเฮ็ดลาวอยู่ กินเรียบร้อยแล้วบ่โอ้เนี่ย นี่คือหมู่บ้านเผ่าตองเหลือง ศาลา เฮือนก็สิแล้วแล้วเฮือนปลุกมัน เฮือนปลุกไม้เนาะเฮือนพี่น้องเผ่าตองเหลืองนะเฮือนก็จะปลุก ให้ ทางภาครัฐเพิ่นมาปลุกให้เนาะ ก็จะแล้วแล้ว ตัวนี้เป็นเฮือนอยู่ชั่วคราวก้อนตัวนี้เนาะ อยู่ชั่วคราวตัวนี้ตัวนั้นเป็นตัวเฮือนซุ เฮือนแท้เฮือนถาวรนะเชิงกันนะ เป็นเฮือนยกพื้นได้ มุงหญ้าแอมโดยฝ้าไม้เหีย มีอยู่ที่นี่เนาะแห่งเดียวอยู่ไชยบุรีอยู่ทางเมืองเพียง เตรียมจะเพื่อไปแหล่งท่องเที่ยวแล้ว ต่อไปก็สิได้ทุกคนมาเที่ยวชม